ก็ สวัสดีท่านสมาชิกนะครับ <coughs> ที่ อยู่ในห้องไลน์ นะครับ ท่านที่สนใจสูตรยี่กี่นะครับเป็นระบบเขาเรียกผมก็ไม่อยากพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ก็พูดเป็นภาษาไทยก็คือระบบรักษาทุนตัวเองนะครับ คือ สไตล์เล่นยี่กี่ของผมเนี่ยผมเข้าใจว่า เจ้ามือเนี่ย เขาฉลาดนะครับก็ไม่ได้โง่ <laughs> ดังนั้นการที่จะได้เงินเข้าทุกวันโดยที่ ค่อยๆเดินอย่าง เป็นสเต็ปช้าๆไม่ต้องรีบนะครับอย่าบูมบามอย่าใจร้อน เราก็จะไม่ติดกับเจ้ามือนะครับ ผมเลยคิดการคำนวณขึ้นมาว่าการรักษาทุน ถ้าทุนเรายังมีอยู่ทุนเราไม่หายเนี่ย แล้วเรามีเงินเพิ่มขึ้นมา วันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยที่ก็เรียกเป็นภาษาโบราณว่า น้ำไหลหยดรวมทั้งหมดก็จะเป็นไหลตุ่มนะครับ ผมเลยคิดสูตรนี้ขึ้นมาว่า ลักษณะของการ ใช้หรือการบริหารเงินเพื่อให้ได้กำไร ไม่ไม่ใช่นักขายพนันนะครับคือเราเป็นนักลงทุนเนี่ยเราใช้ทุนที่หามาได้ยากเนี่ยเพื่อจะมาต่อกำไรขึ้น อันนั้นเมื่อวานเนี่ยผมเข้ามาตอนที่เปิดไลน์ทีแรกก็ โทษนะครับ มี <coughs> สมาชิกเข้ามาก็ประมาณ ห้าหก คน อันนี้การสอนเที่ยวแรกผมได้สอนเข้าไปแล้วก็พอจะเป็นสังเขปแล้วล่ะครับพอจะเข้าใจกันแต่ทีนี้ ก็ยังมีท่านสมาชิกที่ทยอยเข้ามาเรื่อยๆซึ่งยังไม่ได้เรียนผมเลยตั้งใจว่าจะตัด อัดคลิปนี้ไว้เพื่อให้ท่านได้ไปศึกษานะครับ ระบบทุนของผมก็คือว่า ขั้นต้นนะครับ ขอให้ท่านมีเงินอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับประมาณ ห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาทตามนี้นะครับตามเนี่ย ห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท ท่านเติมไว้เลยนะครับ ห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาทเนี่ยท่านสามารถเล่นได้ตลอดชีพ นะครับ คือเติม ห้าพัน หกร้อยสี่สิบ บาทเนี่ยท่านสามารถเล่นยี่กี่ได้ตลอดชีพนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เงินจะหายไปไหนนะครับทุนไม่หายเด็ดขาด นะครับแต่ ผมได้ตั้งสเต็ปไว้ที่สิบหกไม้เลยนะครับ ขออนุญาตชี้นะครับผมตั้งสเต็ปไว้ที่สิบหกไม้ หมายถึงว่าในสิบหกรอบหรือสิบหกไม้เนี่ย ผมตั้งสเต็ปเอาไว้ใช้ทุนประมาณ ห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท นะครับ เลขนะครับจำนวนเลขนี่นะครับ นี่คือรอบนี่คือจำนวนเลขที่เราจะเล่นก็คือยี่สิบ จำนวนเลขที่เราจะเล่นคือยี่สิบ ตัวนะครับไม่ใช่ยี่สิบชุดนะครับยี่สิบตัว ยี่สิบตัวก็คือเลขสิบตัว แล้วก็กลับ ก็จะเป็นยี่สิบตัว นะครับยี่สิบตัวเริ่มต้นจากตัวละสองบาทนะครับ เราก็ใช้ทุนแค่สี่สิบบาท นะครับใช้ทุนสี่สิบบาท หากเราชนะ นะเราจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะครับกำไรเราหนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะ เที่ยวรอบที่สองเราก็ลงทุนแค่ ตัวละสองบาทเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ทุนสี่สิบบาทบวกกับทุนเดิม ก็จะเป็นแปดสิบบาท เจ้ามือก็จ่ายเราสองบาทนี่ก็คือบาทละเก้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หักลบต้นทุนแล้วเราได้กำไรหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทุกครั้งที่ลงทุน บวกลบทุนเดิมนะครับแล้วก็บวกกับทุนใหม่ หักด้วย <coughs> หักด้วยที่เจ้ามือจ่ายเรามานะครับ หักหักกับรายได้ที่เจ้ามือจ่ายมา คือทุนเนี่ยจะต้องน้อยกว่า เจ้ามือจ่าย นะครับเราถึงจะมีกำไร ทุนเก่าบวกกับทุนใหม่ อย่างรอบที่สามเนี่ยเราก็แทงตัวละสองบาทเหมือนเดิมใช้ทุนสี่สิบบาทบวกกับทุนเดิมก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เจ้ามือก็จ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบเราก็ได้กำไรหกสิบบาท นะครับ แต่ทีนี้บางท่านบอกโอ้ยถ้าแทงแบบนี้เมื่อไหร่มันจะได้ตังค์ เมื่อไหร่มันจะได้ยาวเลยอย่างเงี้ยครับเมื่อไหร่มันจะได้ ทีนี้ผมก็เลย คิดว่าถ้าหากท่านใดที่มีทุนเยอะๆนะครับสำหรับสมาชิก ท่านก็ดูเลขที่ผมวางสมมติ วันนี้เราเลขวางเลขอะไรยี่สิบตัว รอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่รอบที่ห้าท่านไม่ต้องแทงก็ได้ท่านไม่จำเป็นต้องลงทุนก็ได้ท่านนั่งดูทางเลขไปก่อน ถ้าหากว่าเลขยี่สิบตัวที่วางไว้มันยังไม่มานะครับท่านเริ่มลงทุนรอบที่หกได้เลย อัดไปตัวละห้าบาทตามสเต็ปเลยนะครับ จากห้าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยหกสิบบาทสองร้อยบาท คือท่านอัดไปจากห้าบาทหกบาทแปดบาทสิบบาทสิบสามบาทสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทและหกสิบห้าบาทไม้สุดท้าย นะครับ ผมกล้าการันตีว่า ในสิบหกไม้เนี่ยเลขยี่สิบตัวเนี่ยมันมาไม่ถึงหรอก มันจะมาอยู่ที่ประมาณรอบที่แปดรอบที่เก้ามันก็มาแล้วนะครับ ฉะนั้น ถ้าสำหรับท่านสมาชิกที่มีทุนเยอะๆท่านก็สามารถเริ่มที่รอบที่หกได้เลยนะครับ ห้าบาทถ้าก็ใช้ทุนหนึ่งร้อยบาท จากทุนหนึ่งร้อยบาทจากรอบที่หกมาจนถึงรอบที่สิบหก นะครับ ท่านใช้ทุนทั้งหมด ห้าพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ท่านใช้ทุนทั้งหมดเท่านี้ ทีนี้ท่านอยากจะรู้กำไร ท่านก็เอาตัวเนี้ย ห้าบาทคูณกับข้าวสิบนะครับ เจ้ามือก็จ่ายท่านเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ ลบด้วยหนึ่งร้อย นะครับ ท่านจะมีกำไรเท่าไหร่ ท่านลองคิดดู รอบที่เจ็ดท่านลงทุนไปรอบละหกบาท แต่ทุนของท่าน <coughs> ท่านแทงตัวละหกบาท ทุนท่านใช้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่เจ้ามือก็จ่าย หกคูณเก้าสิบ นะครับ ได้เท่าไหร่ และท่านเอาหนึ่งร้อยยี่สิบนี้ไปลบ แล้วท่านจะได้กำไร ดังนั้น ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจว่า เอ้ยจะทำยังไงถึงจะได้กำไรเยอะ ขอให้ท่านทำตามผมนะครับ ทุกครั้ง ที่เลขเข้า ท่านจะมีกำไรบวกขึ้นทันที พร้อมกับลดต้นทุน ลบทุนออกแล้วนะครับ ลบทุนเดิมออกแล้ว ท่านจะได้กำไรทุกงวด ท่านจะได้กำไรทุกรอบ ไม่ว่ามันออกมารอบไหน นะครับ ขอให้ท่านรักษากฎกติกา หมายถึงว่า ท่านอย่าใจร้อน <coughs> ท่านอย่าใจร้อนไปทบไปทุ่มนะครับ ระบบของผมไม่ใช่ระบบทบนะครับ เป็นระบบรักษาทุน เพื่อให้มัน balance กับทุนเก่ากับทุนใหม่ แล้วก็ รายได้ที่เขาจ่ายเรามาหักแล้วเราจะต้องมีกำไรทุกรอบนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ทำความเข้าใจกับสูตรที่ผมให้ไว้นะครับ ทำความเข้าใจให้มากก่อนที่จะลงทุนนะครับ อย่างน้อยๆท่านจะต้องมีทุนอยู่ ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ ถ้าทุน ห้าร้อย บาท เจ็ดร้อย บาท แปดร้อย บาทเนี่ย ท่านยังไม่ต้องลงทุนก็ได้ เพราะว่าโอกาสที่เลขมันจะไหลเนี่ยเจ้ามือมันจะดึงยาวเนี่ย มันก็มีโอกาสเยอะ <coughs> เมื่อมาถึงที่สุดแล้วเราไม่มีทุนคือสุดมือ เราจะเสียดายทุนนะครับ ก่อนที่ท่านจะลงทุนทุกครั้ง ท่านจะต้องมีเงินอยู่ในบัญชี ท่านจะต้องเติมเคไว้เลยนะครับ ห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท หรือ สามพัน บาทอย่างขั้นต่ำนะครับ แล้วท่านจะมีกำไรทุกวัน นะครับ ท่านอย่าประมาทนะครับ อย่าเอาเงิน หนึ่งพัน ไปเติมนะครับ อย่าเอาเงิน ห้าร้อย ไปเล่นนะครับ เพราะว่าเวลามันเดินมาสุดมือเนี่ยท่านไม่มีเงินไม่มีทุนจะไปตามเนี่ยยุ่งนะครับ ยุ่งโอกาสเสี่ยงมันมากเกินไป อย่าเอาทุนของเราไปเสี่ยงนะครับ รักษาทุนไว้เท่ากับชีวิตเลย นะครับ ถ้าทุนเราไม่หมดเมื่อไหร่ เรายังมีกำไรเมื่อนั้นแหละครับ นะครับ ทีนี้ <coughs> ท่านใดที่ เข้าใจก็ให้ดำเนินการตามนี้ไปเลย แต่ท่านใดมีทุนน้อย ท่านก็รอเลขรอรอบที่ห้ารอรอบที่หก พอรอบที่หกปุ๊บถ้าเกิดว่าเลขยี่สิบตัวยังไม่มา ท่านเริ่มเล่นรอบที่หก ท่านก็แทงรอบที่รอบละสองบาทก็ได้นะครับ เริ่มรอบละสองบาทก็ได้สองบาทสองบาทสองบาทสามบาทสี่บาทมาเรื่อยๆ แต่สำหรับท่านที่มีทุนเยอะ ท่านเริ่มรอบที่หกท่านก็อัดไปเลยห้าบาทรอบที่เจ็ด หกบาท หัดมาเรื่อยๆแล้วท่านจะมีกำไรนะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ทักไลน์คุยไลน์ในกลุ่มผมได้นะครับ ขอให้ท่านศึกษาตัวนี้ให้เข้าใจก่อนระบบของผมจะรักษาทุนไว้ตลอดจะไม่ขาดทุนนะครับ นี่คือระบบการเอาชนะยี่กี่ไม่งั้นท่านจะเสียเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านใจร้อนและท่านอยากได้เงินเขาอย่าคิดนะครับว่าเจ้ามือมันโง่อย่าคิดนะครับเจ้ามือเขาไม่โง่นะครับเขาฉลาดนะครับ <coughs> เราเนี่ย จะขาดทุนในลักษณะของโดเขาเรียกว่าอะไรนะเสียเปรียบอยู่นิดหนึ่งตรงว่า ถึงเราจะแทงไปที่รอบหกรอบเจ็ด ยี่สิบรอบขึ้นไปหรือสิบรอบขึ้นไปอ่ะเขาก็ยังจ่ายบาทละเก้าสิบตลอดนะครับเขาจ่ายบาทละเก้าสิบซึ่งเป็นบาทละเก้าสิบที่ตายตัวฉะนั้นเราต้องบวกลบคูณหารโดยการหัก ต้นทุนเก่ากับต้นทุนใหม่แล้ว เจ้ามือจ่ายเรามาจะต้อง มากกว่าต้นทุนที่เราลงไปนะครับในแต่ละรอบ ก็ขอให้ท่าน เล่น ลงทุน อย่าไปคิดว่าไปเล่นการพนันนะครับให้คิดว่าเป็นการลงทุนและรักษาทุนไว้แล้วท่านจะเข้าใจระบบยี่ขี่มากขึ้นนะครับ ก็ขอยุติคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้หากท่านใด ที่ยังสงสัยหรือไม่เข้าใจก็ ทักไปในไลน์นะครับในไลน์กลุ่มนะครับแล้วผมจะอธิบายให้ <coughs> ครับแล้วก็สำหรับหัวใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยลงคลิป ให้ท่านได้ติดตามนะครับหัวใหญ่ก็ไม่ธรรมดานะครับหัวใหญ่ก็โอเค <laughs> ได้ตังค์หลายรอบได้ตังค์หลายงวดแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน เป็นผู้ที่ มีใจเย็นนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับอย่าเอาเงินตัวเองไป เขาเรียกอะไรไปเสี่ยงนะครับก็ขอให้ท่านเข้าใจในสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำนะครับผมให้พวกท่าน ศึกษา <coughs> แล้วก็ทำความเข้าใจกับสูตรตัวที่ผมบอกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีเงินใช้นะครับ ขอให้ท่านเป็นคนที่ใจเย็นนะครับการลงทุนอย่าไปคิดว่าเราจะคิดจะได้อย่างเดียวนะครับมันมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงนะครับแต่ถ้า ท่านเล่นตาม step ที่ผมบอกโอกาสเสี่ยงท่านจะลบเป็นศูนย์นะครับรักษาทุนไว้ตลอดชีพ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับสมาชิกที่ท่านเข้ามาใหม่ก็ศึกษานิดนึงนะครับศึกษาให้เข้าใจก่อนนะครับก่อนลงทุน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ